เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะในช่วงยังไม่ได้คำๆนะครับเอากาเซียวาเพื่อนในคลิปหนึ่งเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับว่าเฮาสิไปที่วิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวในวันนี้สิได้เป็นตัวใดเนาะนะครับเดี๋ยวเฮากาสิมาคำนวณไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะการประมวลผลนะครับเข้ามากับในวันที่เรียบร้อยนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งสิบล่างสองครั้ง101หนึ่งครั้ง11สามครั้ง11สี่ครั้ง103 102สามครั้ง104หนึ่งครั้งลบหนึ่งนะลบหนึ่งเนาะนะครับ บวกกันไปเลยนะครับเนาะ หลักแสนคือเลข8 8หลักหมื่นคือเลข1 2ครั้งได้2หลักสิบล่างคือเลข5 2ครั้งเป็น0หลักร้อยครั้งที่1เลข1หลักสิบครั้งที่1 3 4ครั้ง3 4 12ได้2ร้อยครั้งที่2เลข5 3ครั้งเป็น15ได้5 104เลข6ลบ1บวกกันไปเลยเนาะ8บวก0 8บวก2เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก6เป็น4 4ลบ1ได้3 3 3มาที่หลักสิบ3 2นะครับ งวดต่อมานะครับได้เลข3ได้เลข3 3มาที่หลักสิบอีกนะครับ3 6นะครับ งวดต่อมาได้8นะ8 8มาที่หลักสิบ นะครับ งวดต่อมานะครับได้0 0มาที่ หลักสิบนะ งวดต่อมานะครับได้8 8มาที่หลักสิบนะครับ ในชุดนี้เนาะ นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้0นะครับได้0 0มาที่หลักหน่วยนะครับมาหลักหน่วย งวดล่าสุดนี้ ได้0นะ ได้0งวดล่าสุดได้0มาหลักสิบนะครับ มาหลักสิบ นะครับ การประมวลผลนะครับในงวดนี้เนาะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลขห้าเลขห้า นะครับหลักหมื่นสองครั้งก็เลขหายสองครั้งเป็นเลขศูนย์ได้ศูนย์นะครับสิบล่างสองครั้งก็เลขสองสองครั้งเป็นสี่ นะครับ101เลขสามนะเลขสาม11สี่ครั้งก็4 4 16ได้หก ได้หกนะครับ102สามครั้งก็ได้หนึ่งนะครับสามเทียได้สามได้สามนะครับ104เลขศูนย์นะครับ0 0ลบ1นะครับ บวกกันไปเลยเนาะ5บวก0เป็น5บวก4เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก0เป็น1 1ลบ1ได้0ได้0ได้0ก็ได้0นะครับ มาที่หลัก10นะออก06เนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนก็เลข5เลข5เนาะ หลักหมื่นสองครั้งเลขศูนย์สองเทียได้ศูนย์ นะครับ สิบล่างสองครั้งเลขศูนย์ สองเทียก็ได้ศูนย์ 101เลขสองนะ 10 1สี่ครั้งก็เลขสี่ สี่เทียเป็น16 4 4 16ได้หกนะครับ ได้หก นะครับ102สามครั้ง102เลขศูนย์สามเทียก็ได้ศูนย์104 7 7นะครับ ลบหนึ่ง นะครับบวกกันไปเลยนะครับ5บวก0เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก0ก็ได้3 3บวก7เป็น0 0ลบ1ก็ได้9 9เนาะ9นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้9นะครับ ถ้าได้9นะถ้าได้9 9ตัวที่มาครบ2ตัวล่างที่เขาลงให้เพื่อนไปเนาะจับคู่กันเรียบร้อยนะครับคู่กันเรียบร้อย ถ้ามี9เนาะ มี9หรือไม่นะครับ เข้าไปเบิ่งเลขล่างที่เขาจับคู่ให้เพื่อนเนาะมีเลขเก่า 9หรือไม่เนาะ มี9หรือไม่ ในชุดนี้นะครับนี่ก็คือ มาครบ2ตัวล่าง นะครับ วิ่งตัวเดียว9นะ มันก็จะมีเลข9อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเลข9เราก็จับไม่ยากนะครับ 9 1 1 9 9 5 5 9 9 6 6 9 9 7 7 9 9 8 8 9 0 0 9ก็มีแค่นั้นมันนะมีตำแหน่งนะครับ ตัวที่มี9ก็จะมี19 59 69 79 97 90 96 95 91ก็จะมีเท่านี้นะครับนี่ก็คือตัวที่มี9นะ ที่ชมนี่นะครับเนาะสำหรับในเลขเด่นของเรานะครับเพื่อน ตัวเด่นคู่เด่นนะ คู่เด่น19 59 69 79 91 95 96 97 90นะครับแล้วก็09อีกตัวนึง ตัวที่มี9นะ ก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิ่งล่างตัวเดียว นะครับ ก็สวยนะครับเลข9นะแต่ว่าเลข9นะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบหลักสิบหลักหน่วยของเราหน่อยนะครับหลักสิบหลักหน่วยของเรานะมันก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับตัวนี้นะครับ ในเลข9ตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ หน่วยล่างหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็จะมีอยู่ กี่คู่ 1 2 3 4 5 6 6คู่นะ6คู่ นะครับ ถ้า9เป็นหลักหน่วยมี6คู่ เป็น6คู่เด็ดนะครับ1 2 3 4 5 6นะ1 2 3 1 2 3 4 5นะครับ5มี5คู่นะครับ ตัวที่มี9อยู่หลักหน่วยมี5คู่ ก็จะมี9 1 9 5 9 6 9 7 9 0 9หลักหน่วย1 9 5 9 6 9 7 9 0 9นะครับสำหรับในชุดที่เป็น หลักหน่วย ก็คือเลขเก่าก็เลขหา แต่ว่าตัวนี้มันวิ่งตัวเดียวไม่ได้เก่า นะครับ เลข9นะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเป็นเสียงเพียงสำนีเนาะลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ